สวัสดีครับ วันนี้ครับผมบอสแห่งเพจ Goodjob Sport นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีนะครับ ก็วันนี้นะครับ ได้รับเกียรติจากแขกกิตติมศักดิ์นะครับคือพี่สาธิตกรีกุลนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ จะมาให้ทัศนะคู่ระหว่างเดนมาร์กกับอังกฤษครับผม
เดนมาร์กกับอังกฤษเอาบอกตามตรง สมมุติว่า ผมจะปฏิเสธบอกว่าผมพูดแบบเป็นกลางหลายๆคนก็คงจะเห็นคุณรู้อยู่แล้วผมเป็นแฟนอังกฤษมากกว่า แต่จริงๆผมก็เป็นแฟนเดนมาร์กมานานพอสมควรนะครับเพียงแต่ว่าในวันนี้ตัดความเป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นแฟนอังกฤษแฟนเดนมาร์กในความรู้สึกของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าอังกฤษมีโอกาสที่จะเป็นผู้ชนะได้มากกว่า ถ้าดูจากศักยภาพตัวผู้เล่นนะครับ เอานัดแรกก็ได้อังกฤษชนะเซอร์เบียแค่ 1-0 แต่ขุมกำลังตัวผู้เล่นอังกฤษเนี่ย มีมากพอมีดีพอที่จะทำได้ดีกว่านั้นอีกด้วยนะครับในขณะที่เดนมาร์กในวันนั้นเสมอกับสโลวีเนีย 1-1 ก็โอเค ก็เรียกว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้ามาเปรียบเทียบระหว่างเดนมาร์กกับอังกฤษแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าขุมกำลังตัวผู้เล่นของอังกฤษดีกว่า แล้วผมยังเชื่ออีกด้วยว่าอังกฤษเนี่ย ย่อมอยากจะชนะเดนมาร์กเพื่อที่จะเรียกว่าปิด job ชนะ 2 นัด และมีสิทธิ์รับประกันเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มทันทีเนี่ยเหมือนกับที่เมื่อวานนี้เยอรมันทำไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเยอรมันเนี่ยแทบจะรับประกันเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่ม A แล้ว ตามโปรแกรมคืออันดับหนึ่งกลุ่ม A จะไขว้ไปเจออันดับ 2 ของกลุ่ม C ในรอบ 16 ทีมท้าย ซึ่งถ้าอังกฤษเกิดไม่ชนะวันนี้ แล้วเดี๋ยวไปดวงแตกเจอสโลวีเนียอีกอะไรเนี่ยเกิดไม่ได้เป็นแชมป์ของกลุ่ม อังกฤษสมมุติว่าเข้าไปในอันดับ 2 กลุ่มจะไปเจอเยอรมัน ถามว่าอังกฤษอยากเจอเยอรมันไหมไม่อยากเจอ เยอรมันอยากเจออังกฤษไหมไม่อยากเจอสองทีมนี้ไม่อยากเจอกันเร็วอยู่แล้วนะครับ ไม่อยากเจอเหมือนกับเมื่อ 3 ปีที่แล้วในยูโร 2020 ตอนนั้นก็เจอกันเร็วไปแล้ว เพราะฉะนั้นหนเนี่ยผมเชื่อว่าอังกฤษจะเล่นได้ดีกว่าวันที่เจอกับเซอร์เบียนี่เป็นความรู้สึกผมนะครับ เพราะว่าเกเรธ เซาธ์เกตโดนวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะพอสมควรแล้ว
ครับ
นักเตะอังกฤษหลาย ๆ คน โดยเฉพาะพวกที่ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะลงสนามลงไปนิดหน่อย หรือว่ายังไม่ได้ลงเลยวันนี้ถ้าได้โอกาสผมเชื่อว่าพวกนี้จะมี passion มีความฮึกเหิมเต็มที่ แล้วก็ เดนมาร์กไม่น่าจะหยุดอังกฤษได้อยู่ในความคิดของผมนะครับ แม้ว่าผมจะช่วยเอาใจช่วยให้ราสมุสฮอยลุนยิงสักลูกหนึ่งก็ตามแต่ผมว่าสุดท้ายอังกฤษจะชนะ ต้องบอกสกอร์ไหมครับเนี่ย
แล้วแต่พี่สาธิตจะให้เลยครับ <laughs> ครับครับ
ในความคิดเอาเป็นว่าสกอร์ที่ผมอยากเห็นนะครับอยากเห็นอังกฤษชนะเดนมาร์ก
ครับ
สัก 3-1 ก็อย่างที่บอกนะครับ
โอ้โห
เดนมาร์กก็ให้ฮอยลุนยิงได้สักลูกนะครับ
ยอด ให้ฮอลุนยิงปลอบใจสักลูกหนึ่ง <laughs> โอเคครับ
ครับ ครับ ก็ พอดี
ครับ
บางคนอาจจะงงนะว่าผมมาเจอคุณบอสได้ไงก็พอดีร่วมทัวร์ด้วยกันมากับทัวร์ทราเวลนะครับมาเรียกว่า
<laughs> ครับ
ดวงสมพงษ์ให้มาเจอกันที่เยอรมันนี้นะครับ แล้วก็ได้ทราบว่าคุณบอสทำเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้ากีฬานะครับ
ครับ ชุดกีฬา ใช่ครับ
Goodjob Sport
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
นะครับอยู่ที่เชียงราย
ใช่ครับ
แต่คำว่าอยู่ที่เชียงรายไม่ได้หมายถึงว่าจะขายเฉพาะแฟนเชียงรายเชียงใหม่แฟนทางภาคเหนือเท่านั้น สมัยนี้ยุคของโลกโซเชียลยุคโลกออนไลน์แล้วนะครับเพียงแค่เข้าไปดู
ถูกต้องครับผม ที่เพจได้เลยครับ
ในเพจของ
Good Job ได้เลย
Good Job Sport นะครับผมเชื่อว่าน่า จะแบบว่ามีแบบที่ถ้าคุณสนใจ สามารถที่จะคุยกับ บอสของ Goodjob Sport ได้นะครับ แล้วก็ติดต่อกันได้ น่าจะทำให้ ใครที่ต้องการที่จะตัดชุดกีฬา แข่งอะไรไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามยูนิฟอร์มทุกอย่างนะครับ
ยูนิฟอร์มทุกอย่าง ใช่
ลองเข้าไปดูในเพจของ Goodjob Sport ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ